สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการต่อสายไฟด้วยไวร์นัทนะครับ การต่อสายไฟด้วยไวร์นัทเนี่ยนะครับ จะเป็นการต่อสายไฟในระบบเดินสายร้อยท่อนะครับ เมื่อต่อแล้วนะครับก็จะเก็บไว้ในกล่อง Junction box นะครับคือกล่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองนี้นะครับ แล้วก็สายไฟที่นำมาต่อก็เป็นสายไฟประเภท THW นะครับหรือว่า THW นะครับ ตัวไวร์นัทเนี่ยก็จะมีอยู่หลายขนาดด้วยกันนะครับ คือเพื่อให้เหมาะสมกับสายไฟแต่ละเบอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1.5 2.5 เบอร์ 4 เบอร์ 6 เบอร์ 10 อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะมาต่อให้ดูเดี๋ยวผมจะแนะนำตัว ไวร์นัทนี่ก่อนนะครับ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ในแต่ละเบอร์นะครับ ตัวสีส้มนี้นะครับก็เหมาะที่จะ ต่อด้วยสายเบอร์ 0.5 ถึงเบอร์ 1.5 square mil นะครับ แล้วก็ตัวสีเหลืองนี้นะครับ ก็เหมาะกับการต่อสายเบอร์ 1.5 ถึง 2.5 square mil นะครับ แล้วก็ ตัวสีแดงนะครับก็เหมาะกับสายเบอร์ 2.5 ถึงเบอร์ 6 นะครับ square mil นะครับ แล้วก็จะมีสีเทาอีกครับ แต่ว่าตัวอย่างสีเทาไม่มีนะครับ มีสีเทาเนี่ยต่อเบอร์ 6 ถึงเบอร์ 10 square mil นะครับ ใน ตัวอย่างในคลิปนี้ผมจะเอาสาย 1.5 มาต่อให้ดูนะครับ สมมุติว่าเราได้ร้อยสายล้อท่อมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะต่อจ้ำสายนะครับ ในกล่องนี้จะสังเกตว่าจะมีสายสีน้ำตาลกับสายสีฟ้านะครับ ผมจะเอาสายสีน้ำตาลนะครับ มารวมกันนะครับ ด้านนี้มี2เส้น ด้านนี้มี3เส้นนะครับ ก็เอาสายสีน้ำตาล มาพัน3เส้น แล้วก็สายสีฟ้ามาพัน2เส้นนะครับ ด้วยไวร์นัทเบอร์ 1.5 คือสีส้มนี้นะครับ ทีนี้การต่อนะครับเนี่ยเราก็เอาสายสีน้ำตาลนะครับ3สายนะครับ มา เรียงอย่างนี้เลยนะครับนี่ เรียงอย่างนี้เลยนะครับ ตัวทองแดงเนี่ยเราปอกประมาณ1เซนนะครับ1เซนเรามาเรียงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราไม่ต้องตีเกลียวก่อนนะครับ เราไม่ต้องพันเกลียวไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เราเรียงสายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาไวร์นัทเนี่ยสวมเข้าไปเลยนะครับ ข้างในตัวไวร์นัทมันจะมีเกลียวอยู่แล้วนะครับ นี่เราใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้ว เวลาหมุนนะครับ ให้หมุนไปอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ นี่ เราดันเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนไปเรื่อยเลยนะครับ หมุนอย่างนี้ นี่แน่นแล้วนะครับ หมุนไปเลยนะครับ อัดเข้าไป นี่ครับแน่นแล้ว นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไวร์นัทเนี่ยมันแน่นนะครับคือ มันจะบิด สายไฟเนี่ยให้เป็นเกลียวเองนะครับโดยเราที่เราไม่ต้องตีเกลียวก่อนนะครับแล้วจึงเอาไวร์นัทใส่นะครับแล้วก็เมื่อใส่อย่างนี้แน่นแล้วนะครับเราไม่ต้องเอาสกอตเทปเนี่ยพันนะครับเราปล่อยอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่า ตัว ไวร์นัทเนี่ยมันมีฉนวนหุ้มอยู่แล้วนะครับเราก็เมื่อใส่อย่างนี้เราก็เอาเก็บในท่อได้เลยนะครับนี่ อีกสายหนึ่งนะครับนี่ นะครับตัวสีฟ้านี่ก็ใส่2เส้นนะครับ เราใส่เข้าไป นะครับ นี่เราหมุนเข้าไปเลยนะครับ ตัวไวนัทเนี่ยมันจะตีเกลียวเองนะครับเพราะมันมีเกลียวล็อกอยู่ข้างใน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตีเกลียวแค่นี้ก็ได้ครับเนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้ว นะครับ แน่นแล้วก็ใส่ไว้ในกล่องนะครับ แล้วก็ เอาฝามาปิดนะครับก็ง่ายๆแค่นี้ครับทีนี้สมมุติว่าเราจะทำการเพิ่มสายไฟเข้ามานะครับแล้วก็แค่คลายตัวไวนัทนะครับเนี่ยสมมติว่าเราจะเพิ่มสายจาก2เส้นตัวนี้เป็น3เส้นนะครับแล้วก็คลายไวนัทนะครับ หมุนถอยหลังนี้นะครับ นี่ ก็แค่นี้นะครับแล้วก็เราก็เพิ่มสายไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ไวนัทสวม นี่ นะครับแค่นี้นะครับนี่ ก็ได้เพิ่มสายแล้วครับง่ายๆเลยนะครับสำหรับการต่อสายไฟด้วยไวนัทนะครับเมื่อต่ออย่างนี้นะครับก็ ไม่ต้องเอา ผ้าเทปมาพันอีกเลยนะครับเพราะว่ามันแน่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัว ของไวนัทเองก็มี เกลียวสำหรับการเกาะยึดอยู่ข้างในนะครับ ก็ง่ายๆสำหรับการต่อสายประเภทนี้นะครับคลิปนี้ก็มานำเสนอไว้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการต่อสายไฟในระบบเดินสายร้อยท่อแล้วก็ต่อด้วย ไวนัทนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ได้เข้ามาติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ